หมู่พ่อใหญ่พงสิลงไปมัดข้าวให้พี่อ้ายคือว่า ไปส่องเบิ่งน้ำกันครับ ข้าวก็แล้วแล้วล่ะ เฮ็ดอยู่ 2 ไร่ก็แล้วล่ะ เพิ่นมาเกี่ยวให้ เกี่ยวกลางคืน ไปเบิ่งน้ำก่อน เบิ่งน้ำนำยายก่อน เรียบร้อยแล้วครับ ไร่นาสวนผสมเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว กล้วย เหลือแต่กล้วยโพนล่ะ เบิ่งน้ำก็น้ำ อันซื้อแผงมาใหม่ ซื้อแผงมือสองเพิ่นดอก ไหลอยู่ เอาคือไหลค่อยแท้ น้ำไปใส่ซะเบิดหั่น จะปล่อยน้ำไปใส่นี่ เพราะว่าอยู่คือไหลค่อยแท้ ไหลพอจอกจอก สิฮอดมื้อใดแล้ว ซ้ำมืดก็ได้ <laughs> นี่แผง ได้มา 300 วัตต์ 320 วัตต์ อันที่แรกเอาสองแผงใส่ สองแผง แผง 220 มันไฟบ่พอ มันกระตุ้น เอ้ย กระตุ้น ตัวนี้ 300 กว่าขึ้นดีอยู่ครับ แต่ว่ามอเตอร์มันสิทนให้บ่บุนี่ มันเป็นมอเตอร์ 24 โวลต์ ตัวนี้พัด 330 โวลต์ ผมว่าโวลต์มันไกล <laughs> ซื้ออันรุ่นน้อยไหมครับ รุ่นน้อย ปั๊มน้อย ปั๊มท่ออหย่างท่อแขนนี่แหละ ปั๊ม 3 นิ้ว ปั๊มสั่งในเน็ตมา ก็ขึ้นอยู่นี่เสียงมัน นี่ฟังเสียงมัน ขึ้นอยู่ เอามาใส่แท่งนี่แหละครับ เร่งน้ำ ช่วงหน้าแล้งก็เร่งน้ำอยู่ครับ นี่ก็เลี้ยงปลาไว้ เลี้ยงเพียงใส่ แล้วแล้วนี่ครับ เกี่ยวข้าวแล้วตากได้สี่แดดแล้วล่ะ โอ้ มันทางคุณ เช้าก็พองไว้ 10 กว่าถุง บักหอย บักหอยโข่ง บักหอยเชอรี่ ผมก็ปล่อยลงอยู่ นี่ ปล่อยลงมาเลี้ยงปลาอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยหยัง อันนกอันน่ะ นกมันอพยพมันจะใส่ดอกตัวนี้ไง ดอกไม้ ดอกไม้ในสวน พื้นที่ที่เหลือผมก็เฮ็ดเป็นสวนครับข้างบน ผมเฮ็ดเป็นสวน สวนพืชผักนานาพันธุ์นั่นแหละ นี่ก็ลงมะเขือแล้ว ลงมะเขือ นี่สินี่ มะเขือเปราะบ่ได้ หลายพันธุ์เนาะ ผสมผสานกัน นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบ แถวไปพุ้นละ เลยไปหั่นก็เป็นป่ากระเจียว
เอาน้ำรูดใส่วะ
เฮ้ย เพราะว่าน้ำค่อยๆ ดิ เบิ่งกันนะ ว่ามันนั่นขึ้น แต่ว่าเสียงอันมอเตอร์ขึ้นอยู่เบิ่งหั่น
โอ้ย พี่มันหลุด
พอได้เก็บอยู่ แต่ว่านี่ตกแล้ง ตกแล้งก็จะได้ขายจน หวาน หวานเมื่อก่อนนี่ก็ไปพุ้นละ ลงไปหากะปูทั้งพุ้นน่ะ เพิ่นเกี่ยวข้าวออก อันพอได้ ว่าจะขายไม่ส่งแม่ค้าเขา เพิ่นโลละ 50 บาท ไทนาเลาะไก่เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ได้ซื้อเอา ให้โลกว่าอยู่ เช้าก็ได้ตำ ตำเฮ็ดลาบ เนี่ยเราก็ครับ ที่ปรับปรุงพื้นที่ดีบาดทีนี้ ว่าสิยำเพียงลงพุ้นน่ะ ยามอันนี้พุ้นน่ะ ยามฝนพุ้นน่ะ แต่ว่าคันน้ำเจ้าของเพิ่นบ่แห้งนี่ไหลซ้ำนี่ล่ะนี่ จำเหมือนราคาถูก 1,000 กว่าบาท ซื้อมา ก็สิได้ แต่ว่าก็ได้เป็นปีเดียวดิ แต่ผมย้ายมาผมก็เอามานำเลย นี่เด้แผงใหม่ ก็บ่แม่นแผงใหม่ดอก แผงมือสองนั่นล่ะ เอานำร้านเพิ่น แล้วก็แฮงอยู่ ผมก็พอได้บำรุง ซ่อมบำรุงเป็นจักหน่อยอยู่ เฮ็ดกิ๊กก๊อกๆ นี่กังหันก็ได้เฮ็ดเอาเอง กังหันก็ได้ มีเวลาว่างก็สิเฮ็ดขึ้นอยู่ ยายว่าเฮ็ดไปหลายๆ นี่ว่าซั่น มันบ่มีเวลาว่างเฮ็ด มันบ่มีไฟฟ้าครับ นี่ ไฟฟ้าบ่มี ใส่โซลาร์เซลล์เอา ต้นแคก็พอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บ เก็บผสมผสานไปกับผักกับหลายอันหลายอย่างนี่แหละ อันนี้บักหอย บักหอยคันงุ้มไปขายเนี่ย คันบักหอยอยู่เนาะ หน้าเถียงก็พอได้งุ้มขายอยู่ แต่ว่าก็ห่างๆ เราก็ไปจะกินนำ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน มันก็กำลังใหญ่ ดอกไม้เราก็สิปลูกแซมไปนำ เดี๋ยวก็เจียวชุดก่อน แล้วตัดออกให้มัน แต่ว่าทำเสาว่าซั่น พู้นดอกกระเจี๊ยบ <laughs> เว้าผิด พู้นดอกกระเจียว อันนี้กระเจี๊ยบ ขอโทษหลายๆ ท่านผู้ชม นี่ดอกไม้ครับ เราก็ปลูกแซมใส่นำแม่บ้านเนาะดอก ย้ายแล้วเหน็บๆ ไปนำสวน เอาความสวยความงามกับสวนเนี่ยว่าซั่น ต้นกระเจียวเฮาก็เหี่ยวเถอะวะ คือจั่งน้ำคือจั่งหดอยู่ มันเป็นดิน ดินบ่มีเนาะ ดินบ่มีหน้าดิน พยายามปรับ พยายามบำรุงมันอยู่ พยายามบำรุงไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ บักหุ่งก็งามอยู่ ใส่บักแตง ผลผลิตเริ่มแล้ว เริ่มบักถั่วฮ้างแล้ว เอาบักแตงใส่ต่อ
อ้าว เขาไม่ใส่
เอาเจ้าเปิงมาใส่ซะนะ
ห่างหัวไหม
นี่ดอกไม้ พอได้ชื่นหูชื่นตาอยู่ดิ ดอกไม้ครับ ดอกไม้ผสมไปนำสวน พอได้เพลิดเพลินไปนำมัน ก็เหลือหม่องนี้ให้ได้ปลูกไปใส่อยู่ บักตาลผมก็ใส่ไว้อยู่นั่นดี นั่นดี เบี้ยบักตาล ซื้อ บักตาลหลายต้นอยู่ ปลูกไปจะพุ่นละ บ่ได้ว่าดอกเจ้าของพุ่นละ ให้ลูกให้หลานเดินโดนหล่อนไปพุ่นละ เอาไปให้ก็แม่นของเอื้อยดอกครับ ข้ามแดนไปหั่น ข้ามแดนเป็นป่าบักม่วง ของพี่สาว น้ำบ่ขึ้นบ่ น้ำก่อน เอาปล่อยมา ปล่อยมาสิ กำลังบุกบัก บุกบัก บุกบัก เออ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ต่อตรงจากอันนี้เลยใช่ปะ จากซัมเมอร์มาเลย อีต้นได้ทำไรเด้ มุมแรงบ่ เดี๋ยวจะได้สั่งซื้อไหม เออ หลุดอีกซ้ำ ไปบีบ หลุด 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 หม่องเก่าคือว่า <laughs> หายกันเนาะ ลืม ไปลงบีบ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน ดอกไม้เนี่ยบ่ซั่น ไม้ผสมสวน ได้เบิ่งได้ชมได้ถ่ายภาพไปนำ ได้ชมชื่นหูชื่นตาไป สวยๆ หลุดหม่องเก่า แตง แตง ลงแตงก็สิได้เก็บแล้ว ได้กินไว้หน่อยอยู่มั้งครับ ต้นนั้น นี่ค่อยปรับปรุงบำรุงไปนะครับ ค่อยเบิ่งกันไปนี่ล่ะ ผู้ชมก็คอยให้กำลังใจอยู่นี่ล่ะ คอยเบิ่งคอยแยงพื้นดิน ปรับปรุงใหม่ไปนำ งัวเฮาเอาไปล่ามใส่บุญ ไปแล้ว อันคือเหี่ยวคักแต่ว่ามันดอกกระเจียว นี่ น้ำมันปั่นขึ้นมาก็เอามาใส่แท็ง เอา
ย่างไปเบิ่งให้กัน ย่างไปกันน่ะ ย่างไปกันสายยาง
เบิ่งน้ำกันเด้อ ต่อน้ำครับ คือดูด ดูบ่เซาแท้ บ่น้ำบ่ไหลบ่ อึ๊บ อยู่ไสเนาะ หม่องเก่า ต่อจังได๋วะ บัดนี้ผู้หนึ่งแฮงมือเดียวอยู่ นี่ หม่องเก่า หลุดหม่องเก่า ต่อหน้าต่อหลังนี่ล่ะ เก็บอัน อึ๊บ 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 หลุด อึ๊บ ต้นตาล เบี้ยต้นตาล เอามาปลูกไว้ เบี้ยตาล เบี้ยตาล ต้นบักสีดา ต้นฝรั่ง นี่ก็ต้นตาล ไว้ให้ลูกให้หลานเหลนโดนหล่อนกิน นี่ ก็ให้ได้ปรับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้บ่ทันได้ปรับ เพิ่นจะเป็นหญ้านะ แล้วล่ะครับ โอ้ ปุ่นหมู่หนึ่งเกี่ยวข้าวอยู่ปุ่น รถเกี่ยวข้าว ใกล้สิแล้วแล้วครับ รอคุบนี่ก็ได้ ปุ่น รถเกี่ยวข้าว ปุ่น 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 อยู่ไกลๆ ปุ่นขาวๆ นาพ่อใหญ่พงษ์ นาพ่อใหญ่บุญ กำลังใกล้สิใช้เวลาไป 4-5 มื้อ เพิ่นใกล้สิแล้วแล้ว เอาแหลม อันหมู่อยู่ท่งอันวันหมู่ลุงเลิศบ่ หากะปู ลุงเลิศพุ่นเดียวปุ๊กไปแม่นแน่น่ะนั่น ย่างส่งคือลุงเลิศ อันเพิ่นไถ เพิ่นอันรถไถ รถสีเขาเพิ่นนั่นเหยียบกะปูออกก็เลยไปหาเก็บ ไถ ไปทันก็ทัน ไปบ่ทันมันก็หมุนก่อน ผมก็ได้อยู่ คลองครับ ตัวนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่ ขุดไว้ ให้แมคโครเพิ่นขุดไว้ให้ เริ่มค่อนแล้วล่ะ พอได้กินปลา มันก็ค่อยๆ ขึ้นไป เนินๆ ไปจังซี่แหละครับ เนิน ใกล้แล้วหรือเปล่า พ่อใหญ่พงษ์ พ่อใหญ่พงษ์กับพี่อ้ายกอด พากันมาอัน กู้ข้าวให้พี่อ้าย นี่ปลา มาดู มาดู น้ำมัน น้ำบกอะ มากินปลา ขุดไว้พอได้ปลามาสด มันหมู่ปลา ปลานิล ปลานิล ปลาค่อ ปลาเข็งนี่มัน มาไปสูบจากมืออยู่ นกมากินก่อน ผู้เดียว ผู้เดียว โอ้ ปลาแม่ใหญ่ตัวนี้ ตลาดแซ่บอยู่ อู้ ผู้เดียว อันนี้หลายอยู่ มันปลาเข็งก็มี ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวบักใหญ่จ้ะ ปลาเข็งตัวนี้ส่วน ปลาเข็งกับปลานิลนะครับ ปลานิลใหญ่แน่ ต่อ 3 นิ้วละ มูนมาแต่ไส ผู้ใดผู้หากะปู เพราะว่าสิลงไปอยู่ได้บ่ ไปหากะปู บ่ทันเพิ่นซ้ำ ไปหาซะเนาะ ไปหาก่อนเฮ็ดจั่งใด <laughs> นี่ครับ ไปลงเบิ่งข้าวก็ได้ นี่ดิข้าว ข้าวพื้นที่ 2 ไร่ นี่หม่องนี้เฮ็ดบ่ได้ปานใดนี่ เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวคุยเด็กปรับล่ะ สิคอกงัวก็สิง่าย งัวก็สิปลูกไปนำไร่นะ ไปเรื่อยๆ ปลูกให้มันเป็นขี้ฝุ่น ปลูก ปลูก ปลูกให้มันนอนเป็นหม่องเป็นหม่องไป เอามูลเพิ่น นี่ นี่ฝุ่นก็ได้ ได้อยู่ หลายเติบอยู่ปีนี้ นี่เด้ครับ ผลผลิตก็ได้ ผลผลิตของสองเฒ่า สองตายาย กองแรก กองแล้วเศร้าเลยล่ะ ก็เลยพากันพักซะก่อน แลงสิมาส่องไม้มันตากแดดจักหน่อยก่อน จั่งนั้น กองแรกได้ 11 ถุงนะ เพิ่นบ่เศร้า กองนี้ก็จะได้ 10 นี่ละ 11 คือกันนี่ละ ได้ประมาณ 20 กว่าสอบนะครับ สอบหนึ่งก็ไปสี่ ลองเบิ่ง จะอ่อนบ่ สอบหนึ่งเอาไปเฮ็ดกันข้าวหัง อันนี้ กรรมกรคู่ชีพ หัว มาทันมาจอดแต่โดนๆ พุ้น ตั้งแต่ดำนาแล้วพุ้น ว่าสิเฮ็ดไปแก่เพียงอยู่นั่นซะดี แต่บ่ทันได้ซ่อมอยู่ สิมาปะยางนี่ล่ะ ยางหัว ใช้งานดีอยู่ครับ นี่ยางหัว ยางหน้าหัวมันปะอยู่นี่ หญ้าขึ้นเนาะ ทันได้มาบำรุงรักษาเอาอยู่ พอได้ลาก พอได้ไถ พอได้ดันอยู่ครับ พอได้แก่อยู่ นี่แล้วมันก็ได้ เอาเถียงนี่ดี ไฟผมก็ใส่โซลาร์เซลล์ ตัวนี้ใส่สองแผง ไปชาร์จแบต ชาร์จหม่องอยู่หม่องเซาของผู้เฒ่า ก็นี่แหละครับ สองตายาย อยู่นำกันมาๆ แม่ๆ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็หนีจาก มิดอิมซิม เหลือเพียงไปให้ได้เกี่ยวอยู่ ของพี่สาวก็เกี่ยวแล้วนี่ เกี่ยวแล้ว พ่อใหญ่ปงเพิ่นมามัดให้อยู่ นี่แม่มาน เอาไปล่ามพอดีเลย ได้หม่องล่ามอยู่ใกล้ๆ ต้องไปกิน ทางนี้จะเป็นสวนมังกร ครับ คลิปนี้ก็อำลาพาจากท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง มาคอยเบิ่งคอยชมคอยติดตามกัน ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ช่องใหม่ฝากนำแน่เด้อครับเด้อ คอยถ้าเบิ่งพ่อใหญ่รัฐเพิ่นสิบำรุงรักษาพื้นที่หม่องนี้จั่งใด ได้กล้วยได้หยังเอาละ ได้งัวแม่ตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณครับ